สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน Official ครับ ตอนนี้บ่ายโมงครับพี่น้องครับเรายังอยู่ที่ อำเภอหนองบุญมากว้าว อำเภอหนองบุญมากจังหวัดเอ่อ อันนี้มันขึ้นจังหวัดนี่ยังนี่ โคราช อีกเก้าสิบกว่าโลเขาสิฮอดหน้างานครับ เพราะว่าผมผมเดินทางมาฮอดเพราะผมเมื่อย ผมหลับ ก็เลยจอด จอดนอนอยู่อั่นปั๊มปตทครับ เอาพี่น้องครับ ออกเดินทางต่อ ออกเดินทางไปที่ หน้างานเฮามื้อนี้ครับ เซอร์ไพรส์แฮงพี่น้องหน้างานบ่มีหยังเลย แทบซอก
วันท้องเสีย วันท้องเสียเกือบเต็มเลย
ท้องเสีย
ไม่เคยได้กินท้องเสียแบบนั้น
อันนี้อยู่ที่ตำบล หนองหัวแรดหม้องเราเคยมาเล่นครับปี ปีที่แล้ว อำเภอหนองบุญมากเราเนาะ แล้วก็เอา ออกทางเดินครับ เก้าสิบสามกิโล ฮอดบ่ายสอง สี่สิบ หก ออกเดินทางนำกันพี่น้องครับ เอออยากอัปเดตคลิปพี่น้องเบิ่งคือกันล่ะ <coughs> เมื่อกี้กินข้าวก็ลืมคิดพ้อว่า ต้องถ่ายคลิป แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ พี่น้องก็เบิ่งข้างทางเอาเด้อ อือ สิเว้าเอานี่ล่ะ นะครับขออภัยหลายๆในความที่ บ่สะดวกในในในระยะเวลานี้นะครับพี่น้องครับ อืมสิบ่ทันพ่อใหญ่กรรชัยเลาโทรมาดูหนึ่งอีพ่อเลาว่าอยู่ไสอยู่ไส เอ้ยข้อยก็สิไปเด้อบัดนี้เดินทางแล้ว เมื่อยพี่น้องมื้อมื้อเช้านี้เกือบมันขี่รถมาบ่ฮอด จั่งใดขี่รถออกมาได้ บ่ถึงสี่สิบโลก็อยากนอนเฉย <coughs> ก็เลยเห็นปั๊มปตทอั่น หนองบุญมาก เออ ปั๊มปตทหนองบุญมาก ของเคยมานอนนะก็เลยนอน ยามมื้อแลงพอดี กินข้าวกับคุณพ่อ คันได้ตื่นแล้วนอนยากเด้อบัดนี้ ถ้านอนอยู่รถจั่งซี้สินอน สินอนได้ส่ำนี้ล่ะ แต่ถ้าได้นอนห้องดีดีนี่บ่ตื่นเดะนี่ปานนี้ คือสินอนยาว นอนคักนอนแน่ บ่หยังดอกพี่น้องเป็นวันพักผ่อนครับ มื้ออื่นก็จักเป็นงานอิหยังเพิ่นบ่รู้เดี๋ยวสิพาไปอัปเดตหน้างานพี่น้องครับ อ้าว มากันต่อ จวดต่อจวดต่อ พี่น้องก็สิเห็นแต่ข้างทางนี่ล่ะ บรรยากาศ <coughs> บ่ทันได้อาบน้ำพู้นเด้ข้อยก็ดาย แต่ว่า อั่น มื้อเช้านี้อยากนอนอยากนอน คันแม่นล้มหัวนอนจบเจือนี่หลับแท้ว่ามื้อเช้านี้ก็เลย ก็เลยโยเจ้าของไว้ ไปนั่งกินข้าวนำหมู่ พยายามหาแนวคุยให้เจ้าของบ่อยากหลับอยากนอนจั่งซี้นะ มันจั่งสิขี่รถฮอดหน้างาน ฟังแต่เสียงเอาเด้อพี่น้อง อาจจะมีแค่ภาพ การเดินทางข้างหน้าบรรยายไปเรื่อยๆนะครับให้พี่น้องนะครับ คลิปนี้ไม่มี บ่ได้เป็นหน้างานหน้างานอิหยังดอก เออ ก็เบิ่งถนนนี่รถแล่นไปแล่นมานี่ล่ะ ครับ บรรยากาศ ถนนเส้นนางรอง โชคชัย ครับ โคราช อีกสิบสามกิโลเราสิเลี้ยว ออกไปถนนทาง อั่น อำเภอปากช่องนะครับ อืม เราก็จะไปนอนหน้างานกันครับวันนี้ พอได้ถ่ายคลิปอัปโหลดคลิปพี่น้องเอ้ย อืม มาหาการหาเงิน วานเมื่อวานนี้ได้สิบสามคลิปก็ดีใจแล้วครับ ประทับใจในการถ่ายคลิปเจ้าของอยู่ แล้วก็พี่น้องก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับในการเบิ่งคลิปนะครับ เบิ่งน้อยเบิ่งหลายบ่ว่ากันกดไลก์กดแชร์เด้อพี่น้องครับ ขอบ อย่างน้อยก็หมู่เจ้านี่ล่ะ เออ เป็นต้นกำลังนะครับ ในการสนับสนุนช่องของผมแหน่ ช่องน้องเบียร์แหน่ เนาะ พอได้ห้าได้สิบเด้ ก็ได้นำหมู่ หมู่ผู้ ผู้เพิ่นมาเบิ่งคลิปให้นี่ล่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ YouTube เขา เขากำลังแจกไม่อั้นนะฮะ โฆษณาอาจจะขึ้นหลาย พี่น้องบางคนก็อาจจะเห็นโฆษณามันขึ้นเยอะมากๆ กด ก็บ่ต้องกดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ช่องบาส ลำเพลิน Official แล้วก็น้องเบียร์ลำเพลิน ออฟ ฮะ
เห็นคนที่รถ
เอามันเป็นโบนัสเดะ มันก่อนจะสิ้นปีแหมพี่น้อง เออ มันเป็นโบนัสครับ ก่อนสิ้นปี อ่า ถ้าพี่น้องบ่ บ่ข้อยก็ได้นะ ถ้าผู้เจ้าบ่กดข้ามโฆษณา เออ ถ้าเป็น F เอฟ ซี เนาะจบเจือ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ย่อมือใส่หัวขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ไม่กดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องบาสลำเพลิน Official แล้วก็ช่องน้องเบียร์ลำเพลิน Official คือเป็นสีครึมๆเนาะวันนี้เนาะ ถ้าแม่อากาศตกมื้อแลงบ่มีงานนะก็สิว่า ถ้าฝนนะ เมื่อคืนก็รินเด้พี่น้องฝนตกรินแต่ว่าไม่ได้ตกแรงมาก เออ
เดี๋ยวเว้ยมัน เกี่ยวจักรจันทร์
เออ อากาศ อากาศค่อนข้างเย็นครับเมื่อคืนนี้ แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นว่าเย็นแบบ มันยังไม่ถึงช่วงที่มันเย็นจัดจัดน่ะ อืม
กำลังเป็นไฟ
แม่นครับ ช่วงนี้มัน ช่วง อ่า กำลังสิเข้าหน้าหนาวแบบจบเจือนะครับ กำลังปรับตัวนะครับ ถ้ามันหน้าหนาวปึ๊บเทื่อเดียวก็เป็นไข้กัน เออ ผู้ใดก็เป็นไข้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ ดู ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องครับ เออ ผู้เฒ่าผู้โอก็ใส่เสื้อแขนยาวหลายหลาย เออ เบิ่ง เอ่อ การกินการอยู่ครับ ช่วงอากาศหนาวก็ ก็ดีครับช่วงหนาว กินหยังก็บ่บูดง่าย เออ กินได้โดน เก็บของได้โดนนะครับ ค่ำเร็ว อิหยังเกาะเขาว่ามัน มันค่ำเร็วอยู่แม่นบ่ ค่ำเร็วเช้าช้า เออ พระอาทิตย์ขึ้นช้านะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาว เอากดไลก์กดแชร์พี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ เอฟ ซี น้อง น้องสาวข้อยนี่ล่ะ เออ ครับพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวถ้าฮอดหน้างานสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีก อีกคลิปหนึ่งเนาะ เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ